สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร่วมใจคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า กับผมพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์นะครับมาเจอกันเย็นๆแบบนี้ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่อง MCOT HD หมายเลข สามสิบ นะครับแล้วก็สามารถติดตามชมกันได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ MCOT ดอท เน็ต เช่นกันและผ่านทางเพจนะครับที่สำนักข่าวไทยนะครับมาเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้วันนี้ครับกับรายการของเรานะครับขออนุญาตเกริ่นให้ฟังกันก่อนว่ามีเรื่องราวอะไรมาฝากกันบ้างนะครับวันนี้มีทั้งเรื่องราวของแอปพลิเคชันครับคนไทยเจ๋งครับต้องยกนิ้วให้เลยครับเพราะว่าคิดและก็พัฒนาแอปที่มีชื่อว่าหมอชนะขึ้นมาเพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับรวมถึงครับทางคลังก็เตือนเช่นกันนะครับในการโพสต์ข้อความต่างๆในเชิงหลอกหรือว่ามีการดูหมิ่นรัฐอาจจะมีโอกาสเสี่ยงคุกได้นะครับและแน่นอนครับวันนี้ห้ามเปลี่ยนไปไหนครับเพราะว่าเราเชิญคุณหมออิสรางนะครับจากสภากาชาดไทยที่จะมาคุยกันนะครับว่าตอนนี้ครับเรื่องของการบริจาคโลหิตของประเทศไทยนั้นถึงขั้นวิกฤตแล้วเหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้ยอดของผู้ที่เข้าไปร่วมในการบริจาคลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวแล้วครับและก่อนอื่นเลยครับวันนี้กับรายการร่วมใจคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับขอเชิญชวนทุกท่านครับร่วมในการบริจาคครับผ่านทางอสมทเชิญชวนครับร่วมบริจาคกันเพื่อส่งต่อความห่วงใยให้กับบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ผ่านบัญชีออมทรัพย์นะครับบมจ.อสมทร่วมใจคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ผ่านทางเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า ครับธนาคารกรุงไทยครับสาขาสิงห์คอมเพล็กซ์นะครับเพื่อส่งต่อความห่วงใยผ่านมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์และมูลนิธิสภาการพยาบาลนั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่าวันนี้นอกจากร่วมในการบริจาคกันได้แล้วนะครับอย่าลืมครับว่าคุณสามารถร่วมในการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาพูดคุยกันได้กับทางรายการนะครับโดยสามารถส่งเข้ามากันได้ผ่านทางหมายเลขนะครับ สี่ หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับส่งเข้ามาทักทายกันหรืออัปเดตสถานการณ์รวมไปถึงครับเมื่อวานนี้มีหลายท่านนะครับที่ส่งไอเดียในการทำกิจกรรมระหว่างกักตัวเองอยู่ที่บ้านกันด้วยส่งเข้ามากันได้เลยนะครับน้อมรับแล้วก็รวมถึงครับเดี๋ยวมีโอกาสจะได้เข้าไปพูดคุยกันด้วยผ่านทางรายการของเรากันนะครับมาเริ่มกันที่การอัปเดตสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในบ้านเรากันก่อนประจำวันนี้นะครับวันศุกร์นี้ครับทางสบคครับคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินครับโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แถลงมีรายงานผู้ป่วยใหม่ ห้าสิบ รายนะครับในวันนี้รวมผู้ป่วยสะสมเพิ่มขึ้นเป็น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม รายรักษาหาย หนึ่ หนึ่งพันสิบสาม ราย ย้ำนะครับว่ารักษาหาย หนึ่งพันสิบสาม รายครับ ซึ่งก็ต้องเชิญชวนเช่นกันในการที่จะร่วมในการมาบริจาคพลาสมาที่สภากาชาดไทยนะครับ มาช่วยกันต่อส่งกันต่อนะครับ แต่วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง รายครับ รวมทั้งหมดยอดผู้เสียชีวิตครับ สามสิบสาม รายด้วยกัน โดยในวันนี้ครับผู้เสียชีวิตรายล่าสุดเป็นหญิงไทยอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับ อาชีพค้าขายมีโรคประจำตัวคือโรคแพ้ภูมิตนเองนะครับ โดยทางสบคยังคงเน้นย้ำนะครับถึงเรื่องของการขอความร่วมมือ Social Distancing เพราะว่าวัยรุ่นกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้นะครับอาจจะมีโอกาสออกไปนอกบ้าน และอาจจะเป็นพาหะโดยที่เราไม่รู้ตัวนำกลับมาให้บุคคลที่เรารักอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ติดเชื้อที่บ้านได้ ดังนั้นก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาและเว้นระยะด้วยนะครับ อันนี้ขอเลยนะฮะ มาต่อกันที่แอปพลิเคชันครับ คนไทยสุดเจ๋งจริงๆนะครับ ในการพัฒนาแอปขึ้นมา ใช้ชื่อว่าหมอชนะฮะ หมอชนะนี่คือแอปพลิเคชันที่ภาครัฐเอกชน ร่วมกันพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมา ชวนคนไทยใช้งานเพื่อเป็นการเก็บข้อมูลตรวจสอบความเสี่ยงนะครับ ช่วยแพทย์ติดตามประวัติโดยที่ย้ำไว้ก่อนนะครับว่าแอปตัวนี้เนี่ยนะครับจะให้ได้กรอกข้อมูลง่ายๆนะครับไม่ต้องระบุตัวตนเพียงแค่ถ่ายรูปและลงทะเบียนโดยที่ไม่ต้องให้ข้อมูลส่วนบุคคล โดยแอปพลิเคชันจะสื่อสารโดยใช้ จี พี เอส และบลูทูธเป็นตัวกำหนดพิกัดเอาไว้ว่าบุคคลดังกล่าวนั้นอยู่ที่ไหนครับแสดงผลเป็นสี สี่ สี สี่ ระดับด้วยกันตามความเสี่ยงว่าบุคคลผู้ใช้งานนั้นมีความเสี่ยงในการติดเชื้อ ซึ่งจะให้ทำแอปนี้ลงทะเบียนแอปนี้ก่อนที่จะเข้าพบคุณหมอ และเมื่อตรวจเรียบร้อยแล้ว หากคุณมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการช่วยในการเตือนตัวเองด้วย เตือนบุคคลรอบข้างด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้ง iOS หรือว่าทาง Apple แล้วก็ Android นั่นเองนะฮะ ไปต่อกันที่ข่าวที่ทางคลังนะครับ หรือว่ากระทรวงการคลังนะครับ โพสต์เตือนนะครับ ว่าบุคคลที่ได้รับเงินช่วยเหลือไปแล้วนะครับ ห้าพัน บาท เตือนเลยนะครับ โดยคุณชาญกฤษเดชวิทักษ์ครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีนะครับ กล่าวเตือนผู้ที่โพสต์ข้อความใดๆลงในโซเชียลเกี่ยวกับการได้มาของเงินเยียวยา ห้าพัน บาทว่า เมื่อโพสต์ลงไปแล้วเนี่ยจะกลายเป็นหลักฐานสำคัญในการเอาผิดทางกฎหมายได้ หากข้อความดังกล่าวเป็นเท็จและได้รับเงินเยียวยามาจากการให้ข้อมูลเท็จย้ำนะครับ ในการให้ข้อมูลเท็จอันนี้ถือว่าผิดจริงๆนะครับ รวมถึงข้อความต่างๆที่อาจจะไปดูหมิ่นเจ้าหน้าที่ของรัฐ จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานฉ้อโกง บอกเลยว่าโทษนะครับ อย่างเช่นฐานฉ้อโกงมาตรา สามสี่หนึ่ง เนี่ยนะฮะ โทษขั้นสูงนะครับจำคุกสามปีหรือปรับ หกหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับและ ใครที่นำเข้าข้อมูลความเท็จเข้าไปด้วยนะฮะ มาตราหนึ่งสามเจ็ดครับโทษขั้นสูงจำคุกหกเดือนหรือปรับ หนึ่งหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับและใครที่โพสต์หมิ่นนะครับรัฐบาลเนี่ยระวังด้วยเหมือนกันครับความผิดมาตราหนึ่งสามหกนะครับโทษขั้นสูงจำคุกหนึ่งปีปรับ สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและย้ำด้วยว่าถึงแม้ลบโพสต์ไปแล้วนะครับแต่มันเคยโพสต์เอาไว้เนี่ยมันก็จะเป็นความผิดเหมือนกันนะฮะเตือนไว้เลยนะครับถ้าได้ไปแล้วนำไปคิดจัดการดีกว่าว่าจะใช้สอยอย่างไรให้มันปลอดภัยแล้วก็รวมถึงครับเป็นการช่วยต่อชีวิตของพวกเรากันด้วยนั่นเองนะครับเอาเลยครับต่อมาครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับนอกจากคิดแอปพลิเคชันหมอชนะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับวันนี้คนใจอีกหนึ่งกลุ่มครับคนไทยอีกหนึ่งกลุ่มสุดเจ๋งเช่นเดียวกันครับคิดค้นหมวกอัดอากาศป้องกันการติดเชื้อความดันบวกครับอย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าคุณหมอที่ต้องใกล้ชิดและก็สัมผัสกับผู้ป่วยหรือผู้ที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อมีโอกาสอย่างยิ่งในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับดังนั้นครับถ้าหากว่ามีหมวกความดันนะฮะที่จะช่วยครอบลงไปและป้องกันได้จะดีขนาดไหนครับไปตามติดคุณรัตยาได้เลยครับ
ตามติดกับรัตยาวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชค่ะ ที่นี่นะคะมีการผลิตนวัตกรรมเพื่อช่วยบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงโควิด สิบเก้า ออกมามากมายหลายชิ้นเลยค่ะ และล่าสุดนะคะก็มีการผลิตนวัตกรรมหมวกอัดอากาศแรงดันบวก ป้องกันการติดเชื้อให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทำมาแล้วถึง สาม เวอร์ชั่นเลยนะคะ แล้วก็มีการส่งต่อให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศไปแล้วกว่า เจ็ดสิบ ชุด
เป้าหมายของเราที่เราคิดก็คือว่าทำอย่างไรให้บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยมีความปลอดภัย เหนือกว่า เอ็น เก้าสิบห้า อีกอันก็คือหน้ากากที่เรียกว่าหรือหมวกแรงดันบวก พี เอ พี อาร์ กลุ่มนี้หลักการมันก็คือมีพัดลม ดูดอากาศผ่านไส้กรองเข้ามาเติมในในหมวก ภายในหมวกเนี่ยจะเป็นแรงดันบวกคำว่าแรงดันบวกหมายความว่าแรงดันภายในหมวกสูงกว่าแรงอากาศภายนอก งั้นอากาศภายในเนี่ยจะไหลออกทิศทางเดียวก็คือจากบุคลากรไปภายนอก อากาศภายนอกที่อาจจะมีเชื้อปนเปื้อนจะไม่ซึมผ่านเข้ามาในบุคลากร ถัดมาเวอร์ชั่นสามก็คือ
อันนี้ล่าสุดเลยค่ะ
ล่าสุด ทุกท่านคงเคยรู้จักหน้ากากดำน้ำเป็นอย่างดี นะครับ เราก็มาประยุกต์ใช้หลักการเดียวกัน
อันนี้คือหน้ากากที่ใช้ดำน้ำเลย
ดำดำดูปะการังอะครับ นะฮะ เราก็มาประกอบหลักการเดียวกัน ข้อดีของหน้ากากดำน้ำก็คือ พื้นปริมาตรในนี้มันน้อย ในหน้ากากมันน้อย เราสามารถใช้พัดลมตัวเล็กของเราได้ ก็สามารถสร้างแรงดันบวกในหน้ากากได้ดีเลย กลุ่ม พี เอ พี อาร์ เนี่ยเราอยากจะสงวนไว้กับในกรณีที่ต้องทำหัตถการในห้องผ่าตัดใส่ท่อช่วยหายใจ หรือต้องดูผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดมากๆนะฮะมีการทำหัตถการ ที่ดูแล้วมีความเสี่ยงและเป็นต้องใช้เวลานานก็ให้ใส่ชุดที่เป็น พี เอ พี อาร์ เราเพียงแต่จุดประกาย และคิดวิธีการทำ หลังจากนั้นเมื่อภาคเอกชนต่อยอด เขาจะสามารถผลิตในปริมาณที่มากๆได้ วันนี้คาดว่าภายในเดือนพฤษภาคม ภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยจะผลิตได้เป็นพันชิ้น
ตรงนี้อยากให้อธิบายว่าถ้ามีการสวมใส่เข้าไปแล้วอะค่ะ อากาศมันจะ มีการถ่ายเทหรือมีนำความดันแรงดันเข้ามา
ครับ ก็จะเริ่มต้นจากตัวกล่องพัดลมตัวนี้นะครับ กล่องพัดลมตัวนี้เนี่ยก็จะดูดอากาศจากภายนอกนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นอากาศที่ติดเชื้อนะครับ อากาศที่มีเชื้อโรคอยู่นะครับ เข้าไปโดยผ่านตัวกรอง
ตัวกรองต้องมีสองชิ้นแบบนี้
อ่าตัวกรองที่มีสองชิ้นเพราะว่าเราจะได้เพิ่มปริมาณอากาศเข้าไปข้างใน ให้ได้มากขึ้นนะครับ
คือคือเครื่องนี้อย่างขอดูนิดนึงค่ะอย่างเครื่องนี้ปกติทางอุตสาหกรรมเขาก็ใช้ใน ในส่วนไหน
ในงานอื่นๆทั่วๆไปอยู่แล้วครับ อย่างกล่องนี้ก็จะเป็นกล่องที่ใช้เป็นกล่องกันน้ำในงานไฟฟ้าอยู่แล้ว นะครับ
หลักการเดียวกัน การ
ครับก็คือกล่องกันน้ำตัวนี้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติตรงที่มันจะกันอากาศเข้าได้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศจากภายนอกก็จะไม่สามารถรั่วไหลเข้าไปภายใน อ่าเราสามารถผูกติดตรงนี้นะครับ
สามารถอยู่ได้นาน
เพื่อให้คุณหมอเนี่ยสามารถ ทำงานได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เราก็จะผูกตรงนี้ติดเข้าไป อ่าโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะใช้งานอย่างน้อยเนี่ยสี่ชั่วโมง นะครับ
อากาศก็จะหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆได้เลย
ใช่ใช่ครับพัดลมตัวนี้ก็จะดูดผ่านกรองเข้าไปเนี่ยครับ อย่างน้อยสี่ชั่วโมงครับ
คือรู้สึกเลยว่าไม่ได้อึดอัดเลย มีลมเข้ามาเหมือน
ใช่
มีลมเข้ามาให้เย็นๆรอบๆศีรษะตลอดเวลาตรงนี้ก็คือมั่นใจได้ว่าแรงดันจะเช็คได้ไหมคะว่าแรงดันมันเข้ามาแบบเหมาะสม
ครับ ครับผม อ่าจริงๆแล้วในตอนในขั้นที่เราทดสอบอะครับ เราก็จะมีการใช้เครื่องมือในการวัด
อ๋อก่อนเข้าแล้ว
ความดันข้างในกับข้างนอกว่าเป็นบวกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตามมาตรฐานแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสาม ซี เอฟ เอ็ม
โดยมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะ และคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลค่ะ ก็ยังคงผลิตนวัตกรรมอีกหลายชิ้นเลยนะคะ ตอนนี้โดยเฉพาะเจ้าตัวไส้กรองอากาศที่จะมาใช้คู่กับ หมวก พี เอ พี อาร์ นะคะ ที่จะมีการประดิษฐ์ขึ้นจำนวนมากอีกในอนาคตอันใกล้นี้ ทั้งนี้นะคะ ก็เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์นะคะ มีอุปกรณ์ที่จะใช้ป้องกันและใช้ต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ
ขอบคุณคุณรัตยาด้วยเช่นกันนะครับที่หลายๆคนบอกเอาไว้ว่าในวิกฤตแบบนี้เราจะเห็นหลายๆสิ่งที่ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ก้าวกระโดดนะครับนี่คืออีกหนึ่งไอเดียและลงมือทำด้วยฝีมือของพวกเราคนไทยนั่นเองนะครับลำดับต่อมาครับเราจะมาพูดคุยกันต่อที่เมื่อกี้เกริ่นเอาไว้ทุกคนใจหายนะฮะว่ายอดในการเข้าบริจาคโลหิตในวันนี้นั้นลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือไม่อย่างไรครับเราจะมาคุยกันกับศาสตราจารย์นายแพทย์อิสรางนุชประยูรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอเป็นที่ปรึกษาด้านวิชาการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับก่อนอื่นคุณหมอยืนยันหน่อยได้ไหมฮะว่าตอนนี้ลดลงเยอะจริงๆน่าใจหาย
ใช่ครับครับ ช่วงนี้ก็เอ่อเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ก็มีการบริจาคลดลงมากเลยครับ
ครับ
นะฮะเอ่อโดยเฉพาะอย่างเช่นช่วงเดือนเมษายนเนี่ยครับก็มีอย่างเมื่อวานนี้ก็มีคนบริจาคประมาณ หนึ่งพัน คน
ครับ
นะครับ ปกติเนี่ยเราจะต้องอยากจะได้ผู้บริจาค สองพันห้าร้อย คนนั่นคือเป้าหมายนะครับ
ต่อหนึ่งวัน
ใช่ต่อวันครับ
นี่ลดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับก็เอ่อเมื่อเดือนที่แล้วก็ได้มีการนะก็ประมาณโปรโมทนะ
ครับครับ
ก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
คือกระเตื้องขึ้นมา
กระเตื้องขึ้นมาบ้างแต่
หลังจากวันที่เราโปรโมทไปเล็กน้อย
ใช่ใช่ครับ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มแผ่วๆอีกแล้วครับ ก็เลยต้องเรียนเชิญเชิญชวนครับ
อ้าวนะฮะ ครับผมซึ่งในแง่ของความจำเป็นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันดูนะครับแต่ขณะเดียวกันเมื่อช่วงไม่กี่วันก่อน
ครับ
อีกหนึ่งวิธีการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ครับ
คือการนำเอาพลาสมา
ใช่ครับ
ของผู้ที่หายแล้ว
ใช่ครับ
มาทำการสกัดจนได้เป็นตัวหนึ่งเข้าไปช่วยรักษาเพิ่ม
ใช่ครับ ครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ เรียกว่าสิ่งซึ่งเรามีโอกาสทำได้นะครับเพราะว่าคนที่หายแล้ว
อืม
คือเขาหายเอง เพราะอะไร
ครับ
เพราะเขามีภูมิ นั้นเนี่ยเขาขาย หลังจากที่เขาป่วยอยู่ สิบ กว่าวันนะ เขาก็เคลียร์ไวรัสเองด้วยด้วยภูมิคุ้มกัน
อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็นโอกาสนะครับ ที่จะขอเลือดมาจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเขาแค่พลาสมา
อืม
ซึ่งมีภูมิคุ้มกันอยู่เยอะเนี่ย
อืม
มาเก็บเอาไว้นะครับ เพื่อว่าจะจะได้ให้กับผู้ป่วยซึ่งป่วยหนัก คนที่ป่วยหนักก็คือภูมิคุ้มกันเขาน้อย
อืม
เขาก็จะเราได้ช่วยเขาให้กำจัดไวรัสได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ ซึ่งก็ต้องขอความร่วมมือไปยังผู้ที่หายป่วยกันแล้วซึ่งณวันนี้เรามียอดสูงถึง
ใช่ครับ
หนึ่งพันสิบสามคน
ใช่ครับใช่ครับ แต่วิธีการนะครับก็คือว่าเราจะขอให้ลงทะเบียนออนไลน์นะครับ อย่าเพิ่งรีบมานะครับ
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะมันต้องมีภูมิมากประมาณหนึ่ง
อืม
นะครับ เราจะต้องนัดหมายกันนะครับ เพราะการบริจาคนี่มันไฮเทค มันไม่ใช่ช่องทางการบริจาคปกติ
ไม่ได้เหมือนกับการมาถึงเจาะเลือดออก
อ่าใช่ไม่ใช่ครับเราต้องนัดหมายกันอย่างดี
ไม่ใช่นะฮะ
และต้องเอาไป test นู่น test นี่ เพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะนะฮะ
ซึ่งหมายความว่าผู้ที่หายป่วยแน่นอนก็ต้องรักษาตัวเองก่อนนะฮะเพราะว่าหายป่วยตอนนี้อาจจะกลับไปอยู่ที่บ้านต้องมีเวลาในการกักตัวเองอีกสักพักหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้อง ต้องกักตัวเองไว้ก่อน เพราะว่า
อ่า
มา มาไวเนี่ยภูมิมันยังไม่สูงพอประมาณนั้นนะครับ
อ๋อไม่พอ
แต่ว่าเอาเป็นว่านัดหมายก่อน พวกผมจะได้จัดคิว
อ่า
แล้วก็จะได้ เพราะว่า แห่กันมาก็ไม่ได้ เพราะว่าเครื่องมันไฮเทคมันต้องรับได้ประมาณหนึ่ง
ซึ่งก็ทำให้เชื่อว่าหลายๆคนฟังแล้วก็ดูอยู่ตอนนี้สดๆแบบนี้
นะครับ ใช่ครับ
บางคนบอกสบายใจพรุ่งนี้ไปเลย
ใช่ครับใช่ครับไม่ได้ไม่ได้
นะเพราะว่าหลายๆคน
ก็ต้องลงไปเป็นออนไลน์ก่อน
อ่า
นะครับ
ที่บอกว่าสบายใจไปเลยเหมือนบุคคลทั่วไปคุณหมอเพราะพอคนทั่วไปบอกว่าอ้าวสภากาชาดเชิญชวน
อ๋อครับผม อย่าไปเจอ อ๋อ
ผู้ป่วยหายแล้วโควิดมาบริจาคกันหน่อย
ครับ ใช่ครับ
บางคนบอกอุ้ยต่างประเทศเขาบอกสิบสี่วันยังไม่หายขาดอย่างง้นอย่างนี้
ครับ
กังวลไม่กล้าไปนี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนไม่กล้าไปบริจาค
ใช่ครับ อา ครับ ครับ ก็ ก็เรียนตามจริงมันต้องเป็น channel พิเศษ
อ๋อซึ่งย้ำอีกทีนะครับใครที่เป็นผู้ป่วยหายแล้ว
อา ใช่ ไม่เจอกัน <chuckles> ใช่
จะมีให้ลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์
ครับ
ของสภากาชาดไทย
ใช่ครับก็ต้องเปิดดูเว็บไซต์ก่อน
ลองคลิกเข้าไปดู
อาใช่
อ่านะครับแล้วก็เข้าไปลงทะเบียนกรอกเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไป
ใช่ครับ
เพื่อเช็คภูมิกันก่อน
ใช่ มานัดหมายกันละเอียดกัน
โอเคซึ่งในส่วนของขั้นตอนการบริจาคก็จะมีการแยกโซนพื้นที่ด้วย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
แยกพื้นที่กันคนละจุดกับการไปบริจาคเลือด
ใช่ครับ เอ่อทั่วไป ใช่ครับ
อ่ะสบายใจกันได้แล้วนะ
ครับผม <chuckles>
อ่ะงั้นมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับที่บอกว่าเชิญชวนบริจาคเลือดกันเพราะว่าตอนนี้เลือดขาดแคลนมาก
ครับ ใช่ครับ
เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าเป้าหมายวันหนึ่ง สองพันห้าร้อย กว่าราย
ใช่ครับ ครับ
ทุกวันนี้เหลือแค่
ก็มันช่วงนี้ระหว่าง พัน กับ พันห้าร้อย คน
โอ้โหคุณหมอแล้วมันขาดไปเยอะไหมฮะ
ต่อวัน ครับ ก็มันก็ขาดไป ก็เราก็ต้องพยายามรณรงค์ ช่วยกันรณรงค์นะครับ เพราะว่า
ฮะ
เพราะว่าเลือดสำรองเนี่ยก็คือก็ยังมีเก็บไว้ปริมาณหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเล่นขาดไปหลายๆวันเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะหมด
อืม
นะครับ
ซึ่งคำว่าเลือดสำรองหมายความว่ามีผู้ป่วย
ใช่ครับ
ที่ต้องการใช้เลือดตรงนี้
ใช่ครับ
อยู่เป็นประจำ
ใช่ครับ เขาก็ต้องมาทุกวันอยู่แล้ว ก็คือหมายถึงว่ามาผลัดกันมาแหละ
อ่า
นะ เช่นผู้ป่วยโรคเลือด
อ่า ครับ
ผู้ป่วยโรคมะเร็ง อย่างเงี้ยครับ เขาก็ต้องการเลือดและส่วนประกอบของเลือดนะครับ
อืม อืม
เพราะว่า อ่า ใช่ประมาณนี้
ครับซึ่งไม่ใช่เฉพาะคนไข้ที่ต้องการมามาได้เลือดสำรองไป
ใช่
ยังมีคนไข้หลายรายที่เป็นผู้บาดเจ็บ
ใช่ ใช่ครับ
หลายกรณีที่เกิดฉุกเฉินแล้วเลือดไม่พอ
ใช่ ใช่ครับก็
จำนวนนี้จะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นไหมคุณหมอ
อ๋อ ไม่ครับ ก็คือคุณหมอก็จะต้องนะ ต้องเรียง priority กันว่าอะไรสำคัญที่สุด
อืม
คนไหนต้องให้ก่อน ก็ต้อง จะต้องได้ก่อน
อืม
เพียงแต่ว่าในที่สุดเนี่ย ถ้าเราไม่มารณรงค์กัน เดี๋ยวมันก็หมด มันก็จะเกิดปัญหาอย่างที่เรากังวลนี่แหละ ก็คือ
อ่า
บางคนจะต้องถูกปฏิเสธไม่ให้เลือด แต่วันนี้ยังไม่เกิดนะ
ยัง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 
แต่ว่ามันจะเกิดใน ในเร็ววันนี้แหละ เพราะว่าเราไม่สำรองไปเยอะ
อ่ะต้องแพลนไว้ก่อน อ่า
อ่า ใช่
คือจากเดิมที่เรา plan เอาไว้ได้สำรองวันละ สองพันห้าร้อย
ครับ
ตอนนี้เราเหลือพันหนึ่งบางวันไม่ถึงบางวัน หนึ่งพันห้าร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็จะค่อยๆหมดไปแล้ววันหนึ่งถ้ามันไม่ทันจริงๆอาจจะมีพูดถึงขั้นเสียชีวิตได้เหมือนกัน
หมดใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าวนะครับงั้นต้องเชิญชวนไปบริจาคกันซึ่งต้องย้ำนะครับสภากาชาดไทยเนี่ย
ครับ
ปิดแค่วันเดียวคือวันที่หนึ่งมกราคม
ใช่ครับ ก็เปิดทุกวัน
ทุกวันเปิดปกติหมด
ครับ
ตั้งแต่เช้าถึงเย็น
ใช่แล้ว
นะครับย้ำอีกนิดนึงครับคุณหมอว่าการไปบริจาคในช่วงนี้นะฮะแน่นอนว่าไปถึงเนี่ยมันต้องมีการกรอก ใบสมัคร
ครับ ใช่ครับ
นะครับต้องไปทำบัตรด้วยอันนี้ขออนุญาตเอาให้ดูนิดนึงนะฮะนี่ทีมงานเรา
โอเค ครับผม
นะครับซึ่งเดี๋ยวตัวผมก็จะไปบริจาคเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ยืนยันหน้าจอเช่นกันเลยนะครับ
ดีจัง
นะฮะแต่ว่าต้องถามคุณหมอนิดนึงด้วยเดี๋ยวรายละเอียดกันนิดนึงนะครับคือผู้ที่ไปบริจาคโลหิตเนี่ยต้องมีการกรอกข้อมูลนะครับแล้วก็ทำบัตรขึ้นมานะฮะนี่คือตารางการเปิดทำการนะครับในแต่ละวันแต่ในช่วงนี้ถ้าใครที่ไปเนี่ยจะต้องมีการกรอกข้อมูลเพิ่มขึ้นมาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นก็คือดูว่าคุณมีความเสี่ยงโควิด สิบเก้า
ใช่ครับ
หรือเปล่า
ใช่ครับก็คือเอาแค่สัมผัสโรคแล้วก็จะขอว่าอย่าเพิ่งมาบริจาคนะ
แผ่นนี้เลย
เป็นเวลา เอ่อ ยี่สิบแปด วัน
ยี่สิบแปดวัน
คือปกติถ้าเราไปที่เสี่ยงหรือไปสัมผัสคนที่เสี่ยง เราก็จะต้องห้าม ก็คือให้ขอให้กักตัว สิบสี่ วันใช่ไหม แต่ว่าเรื่องเลือดเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเขาขอยืดไปเป็น
อืม
ยี่สิบแปดวัน
ยี่สิบแปดวัน
แล้วถึงค่อยมาบริจาคได้ครับ
อื
เพื่อความชัวร์
ม ครับผม
ครับผม
ส่วนขั้นตอนอื่นๆเช่นไปฉีดวัคซีนกันมามีการกินยาแก้อักเสบอะไรยังไงจริงๆแล้วสามารถสอบถามได้ที่สภากาชาดไทยเลย
ใช่ครับแล้วก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อย
ก็จะมีระยะเวลา
ซึ่งนานๆจะมีสักทีสักคนหนึ่งก็ต้องเป็นเรื่องรายละเอียดต่อไป
อืม ครับ อ๋อคุณหมอยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าในตอนนี้ทุกทีผมไปที่สภากาชาดไทยที่อังรีดูนัง
ครับ
เราก็จะไปลงทะเบียนด้านล่าง
ครับ
มีการตรวจมีการเจาะเลือดก่อนมีการให้ดื่มน้ำแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นสอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
บริจาคโลหิตกัน
ครับผม
แต่คนที่จะมาติดต่อบริจาคพลาสมาที่เป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ครับ ครับ
ที่หายแล้วจะมีการแยกโซนแยกชั้นกันยังไงบ้างฮะ
ครับ ใช่ครับ เขาจะต้องนัดมาที่พิเศษ
อ่ะออนไลน์มาก่อน
เพราะมันเป็น มันการบริจาคพลาสมาที่มาจากเลือด
ไม่เหมือนกันนะ
นะไม่เหมือนกัน เขาจะเอาแต่พลาสมา
อ่า
คือมันต้องใช้เครื่องไฮเทคนะปั่นเลือดไปสองชั่วโมงเลย
อ่า แล้วก็ค่อยถ่ายกลับเข้ามา
เพื่อ ถูกใช่ก็คือส่วนที่เป็นเลือดแดงเกล็ดเลือดก็คืน คืนผู้ป่วยไป
อืม
คือคืนผู้บริจาคไป
ครับผม
แล้วก็เอาแต่พลาสมาเท่านั้นนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นมัน มันคนละ มันคนละส่วนกัน
ไม่ได้นอนเตียงข้างๆกัน
นะไม่มี
ย้ำอีกทีว่าไม่ได้อยู่ใกล้ๆโซนเดียวกันเลย
<laughs> ใช่ครับ
แยกกัน
แยกกัน
แต่ทั้งคู่คือผู้ที่ใจบุญ
ใช่ครับ
แล้วก็จะไปบริจาคทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นการไปบริจาคพลาสมา
ใช่ ครับผม
หรือจะไปบริจาคโลหิตธรรมดาและยังมีบริจาคเกล็ดเลือด
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็จริงๆแล้วพลาสมาเนี่ยบุคคลทั่วไปก็บริจาคได้เหมือนกันก็มีการนัดหมายอะไรกันต่างด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะฮะซึ่งทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์ต่อบุคคลอื่นๆทั้งสิ้นเลยนะครับขณะเดียวกันครับถ้าใครไม่สะดวกไปอังรีดูนัง
ครับ
ไปที่ไหนได้บ้างครับคุณหมอ
ครับ ก็จะมี เอ่อ ศูนย์ เอ่อ เรียกว่าสาขาอยู่บางที่นะครับ
อืม
ช่วงนี้ก็คืออยู่ที่เดอะมอลล์ นะ เดอะมอลล์ สามแห่งเดอะมอลล์งามวง
เดี๋ยวหมอสามแห่งที่ไหนบ้างฮะ
เดอะมอลล์ งามวงวานเดอะมอลล์
อ่ะ
บางแค
ครับ
เดอะมอลล์ ท่าพระ
ครับ
คือมอลล์มันปิดอ่ะ แต่ว่าไอ้ส่วนที่ไป ไปจากเลือดเนี่ยเปิดอยู่นะครับ
หมายว่าหมายความว่าในห้างที่เราไม่ได้แวะเข้าไปขอโทษนะครับบางทีเข้าไปเราไปซูเปอร์
อ่า ห้างอื่นปิด ใช่
ห้างปิดซูเปอร์เปิด
อ่า ใช่
แต่
ที่บริจาคเลือดก็เปิดนะครับ
คนเขาไม่รู้กันนะคุณหมอ
ใช่สิ ก็ต้องเลยมาประชาสัมพันธ์ไง ครับผม
อ้าวเชิญชวนกันนะครับเพราะว่าเราเชื่อเลยครับว่าคนไทยมีน้ำใจ
ถูกต้อง ใช่ครับ
แต่บางทีเราไม่รู้และเรากลัวเกินเหตุ
ถูกต้องครับ
ทำให้เราไม่กล้าไปและทำให้ตอนนี้เลือดสำรองที่มีอยู่ของสภากาชาดไทย
ครับ
เริ่มที่จะน้อยลง
ใช่ครับแล้วก็มีออฟอีกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าสมมติว่าเนื่องจากทุกคนอยู่บ้านใช่ไหม
อ่ะครับ ครับ
นะเราก็ประมาณว่าถ้าที่ไหนนัดกันได้
อืม
ห้าสิบคนขึ้นไปเช่นหมู่บ้านนี้คอนโดนี้นัดกันห้าสิบคนนะฮะก็แจ้งไปที่สภากาชาดเขาก็จะออกรถไปรับบริจาคเลย
อ่ะ อ๋อ
ถึงที่ นะครับแต่ก็ต้องไปชวนชวนกันนัดหมายนะฮะ
อืม ครับผมซึ่ง
แล้วก็จะได้ผัดผัดกันมาไง
ซึ่งแนะนำว่าก็ต้องชวนกันในอาจจะเป็นกรุ๊ปไลน์นะครับแล้วก็นัดหมายเวลากันไม่ต้องลงมาพร้อมกันนะฮะ
ผัดกันมาทั้งวัน อ่า ใช่ ครับ
ลงมาเช่นแบบว่าอ่าฟอร์นี้ลงไปตอนนี้
อ่าใช่
แล้วก็ยืนเว้นระยะห่างกันด้วย
ถูกต้องนะครับ
แล้วก็อย่าลืมว่านอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
ใช่ครับ
ดื่มน้ำเยอะๆนะฮะแล้วก็งดการทานยาแก้อักเสบอะไร
ใช่
นะครับสำคัญที่สุดเลย
ครับผม
คุณหมอครับเชิญชวนหน่อยให้ทุกคนได้ไปร่วมในการบริจาคโลหิตไปด้วยกันครับ
ครับก็ช่วงนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับเพราะมันเป็นช่วงซึ่ง <coughs> กำลังเรียกว่าขาดแคลนเยอะแล้วก็ก็ทุกคนก็ นะทุกคนต้องบอกขอให้อยู่บ้านก็ยกเว้นอยู่กรณีเดียวนี่แหละก็คือว่า จะออกไปไหนก็ออกมาบริจาคโลหิตแค่หนึ่งครั้งในสามเดือนนะครับเราก็จะมีโลหิตใช้เพียงพอนะครับคือมันต้องยังไงต้องทำความเข้าใจเป็นพิเศษว่าออกมาได้นะ
อืม อืม
คือคนคนที่ความเสี่ยงติดเชื้อนี่น้อยมากนะตอนนี้เหลือแค่เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพัน คนเอง
ครับ
ในประชากรกรุงเทพสิบล้าน
อืม
นะฮะโอกาสติดน้อยมากๆและที่ศูนย์เขาก็จะนะ เป็นที่ซึ่งทำความสะอาดอย่างดีที่สุด
ใช่อันนี้ยืนยัน
เอาเป็นว่าชัวร์ได้ว่า
ครับ
ไม่เสี่ยงหรอกนะครับ
อ่าเตียงที่ไปนอนก็เว้นระยะห่างพอสมควรด้วย
ใช่ครับ
คุณพยาบาลก็ป้องกันทั้งหมดด้วยถ้ายังไม่มั่นใจคุณก็ใส่แมสไปด้วย
ครับผม ดี
นะใส่ถุงมือไปด้วย
ก็ก็อยากให้ใส่ไปนั่นแหละ <laughs> ครับผม
อ่า อ่ะยืนยันอีกทีก็แล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่จะไปร่วมในการบริจาคโลหิตนะครับที่สภากาชาดไทยนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ไปได้นะครับเพราะว่าไม่ได้หยุดนะฮะยังเปิดอยู่พร้อมกับที่เดอะมอลล์อย่างเช่นงามวงวานบางแคท่าพระและถ้าว่ารวมกันได้ย้ำว่ารวมกันได้แจ้งมาที่สภากาชาดไทยแต่เป็นการรวมกันเพื่อร่วมในการทำบุญบริจาคโลหิตไปด้วยกันนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากขอบคุณมากครับคุณหมอคร
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ับก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ครับเรามาอัปเดตสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ต่างประเทศกันบ้างดีกว่าเผื่อว่าบางข่าวเนี่ยต้องขอเห็นคุณหมอกันด้วยนะครับอย่างเช่นที่อู่ฮั่นนะครับคุณหมอครับต้องบอกก่อนว่าตอนนี้หลายๆคนบอกว่าที่อู่ฮั่นโรงพยาบาลสนามนะครับที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเคยได้ยินกันนะครับว่า เปิดขึ้นมาภายใน สิบ วันรองรับผู้ป่วยได้ถึงเกือบ สองพัน คนล่าสุดครับผู้ป่วยวิกฤตใน ไอ ซี ยู ที่อู่ฮั่นนะครับโรงพยาบาลสนามแห่งนี้เหลือเพียงแค่ สิบห้า รายนะครับหลังจากที่ดูแล สิบห้า รายนี้และสามารถส่งกลับบ้านเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมีการปิดทำการนะครับถือว่าเป็นข่าวดีของที่อู่ฮั่นนะฮะขณะเดียวกันครับที่ทางเกาหลีใต้เองนะครับก็มีข่าวดีเช่นกันที่เมืองแทกูนะครับที่เป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของโค โควิด สิบเก้า นี่นะครับหรือว่าโคโรนาไวรัสนี่นะครับล่าสุดครับวันนี้นะครับยืนยันไม่พบจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับก็เป็นข่าวดีเช่นกันนะครับทางด้านยุโรปกันบ้างดีกว่านะครับที่อิตาลีเองนะครับก็มีแนวโน้มที่ดียิ่งขึ้นนะครับผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่ ไอ ซี ยู เริ่มลดลงมีผู้ป่วยหายมากขึ้นและแนวโน้มผู้เสียชีวิตก็ลดลงเช่นเดียวกันแต่ว่าที่ยุโรปเองก็ยังคงเงียบเหงานะครับเพราะว่าอิตาลีก็ยังคงปิดเมืองกันอยู่นะครับส่วนด้านเยอรมนีนะครับก็มีการประกาศเช่นกันนะฮะว่าต้องมีการคุมเข้มต่อไปเพราะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแต่ก็มีแนวโน้มที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยสุดท้ายครับสุดสัปดาห์นี้ครับต้องบอกเลยว่าชวนแฟนรายการทุกท่านนะครับอย่าลืมนะฮะหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติถ้าจะออกไปออกไปบริจาคโลหิตกันที่สภากาชาดไทยนะครับมาสู้กันด้วยกันนะครับเราเริ่มมาได้ดีแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับมาอยู่บ้านมาทำตัวให้เป็นประโยชน์เพื่อครอบครัวกันหยุดการเป็นพาหะหยุดการที่จะนำเชื้อเข้าสู่บ้านของเรานะครับและแน่นอนครับวันนี้จบรายการไปแล้วหลังเคารพธงชาตินะครับติดตามการแถลงการจากนายกรัฐมนตรีนะครับผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยกันได้อีกสักครู่ติดตามชมกันครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับพบกันใหม่วันจันทร์ที่นี่ที่เดิมกับร่วมใจคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับหมอครับ